بسم الله الرحمن الرحيم.
ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกับการสมรสกับท่านหญิงค่อดีญะฮ์ นับตั้งแต่นั้นมานบีมุฮัมมัดพยายามที่จะยืนหยัดด้วยกับตัวเองไม่ว่าจะเป็นการดำรงชีวิตการประกอบอาชีพแม้ว่าท่านจะอยู่ภายใต้การดูแลของลุงของท่านก็ตามจนกระทั่งท่านหญิงค่อดีญะฮ์เศรษฐีในนครมักกะฮ์ต้องการที่จะว่าจ้างผู้คุมกองคาราวานสินค้าของนางไปขายยังดินแดนชามอบูตอเลบ จึงเสนอให้ท่านนบีมุฮัมมัดเป็นผู้ทำหน้าที่ในการควบคุมกองคาราวานสินค้าไปขายยังเมืองชาม ในการเดินทางครั้งนี้เพื่อที่จะทำการค้าขายซึ่งมีคนรับใช้ของนางชื่อไมซะเราะห์เดินทางไปด้วย เนื่องจากความสามารถและความซื่อสัตย์ของท่านนบีมุฮัมมัด ทำให้การค้าขายในครั้งนี้ได้รับผลกำไรอย่างมากมายท่านหญิงค่อดีญะฮ์จึงถามถึงสาเหตุที่การค้าขายในครั้งนี้ได้รับผลกำไรอย่างมากมายไมซะเราะห์ผู้ติดตามได้กล่าวว่ามุฮัมมัดเป็นคนที่มีจรรยามารยาทที่ดี และเป็นผู้ที่ทำหน้าที่ในการค้าขายอย่างดี และเป็นผู้ที่เสนอการค้าขายด้วยกับมารยาทและด้วยกับความสามารถของเขาจึงทำให้ผู้คนมากมายมาซื้อสินค้าด้วยกับความซื่อสัตย์และความยุติธรรมเขาจึงได้รับผลกำไรอย่างมากมายเมื่อท่านหญิงค่อดีญะฮ์ได้ยินเช่นนั้นก็จึงมีความพึงพอใจในตัวมุฮัมมัดนางจึงส่งญาติใกล้ชิดของนางไปถามถึงความรู้สึกของมุฮัมมัดเกี่ยวกับการแต่งงานนางกล่าวว่ามุฮัมมัดอายุของท่านในขณะนี้สมควรที่จะแต่งงานได้แล้วนบีกล่าวว่าฉันไม่มีค่าใช้จ่ายหรือสินสอดในการแต่งงานหรือค่าเลี้ยงดูครอบครัวนางก็กล่าวว่าถ้าหากว่ามีการจัดการเรื่องค่าใช้จ่ายให้แก่ท่านท่านจะมีความเห็นเป็นอย่างไรนบีก็กล่าวว่าเอามาจากไหน นางก็กล่าวว่าจากค่อดีญะฮ์ บุตรของคุวัยลิดผู้ที่มีฐานะตระกูลจรรยามารยาทและทรัพย์สินเงินทองท่านนบีก็หยุดคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วก็กล่าวว่าแล้วนางจะเห็นชอบด้วยหรือ คนรับใช้ ที่สั่งให้มาถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกว่าแน่นอนนางเห็นชอบด้วย ท่านนบีก็จึงยอมรับที่จะแต่งงานกับท่านหญิงค่อดีญะฮ์ และทำการสู่ขอท่านหญิงค่อดีญะฮ์โดยมีขึ้นในเวลาต่อมาโดยที่มีผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายของท่านนบีมุฮัมมัดได้ทำหน้าที่ในการสู่ขอท่านหญิงค่อดีญะฮ์ก็คือท่านอบูตอเลบท่านฮัมซะห์และอัลอับบาสผู้ใหญ่ฝ่ายหญิงก็คือวะรอกอฮ์อิบนุนาฟัน ผู้ซึ่งมีความรู้และเป็นผู้ที่อาวุโสในเผ่ากุเรชขณะนั้นท่านนบีมุฮัมมัดอายุได้ยี่สิบห้าปีและท่านหญิงค่อดีญะฮ์อายุได้สี่สิบปีบางรายงานก็บอกว่าท่านหญิงค่อดีญะฮ์อายุยี่สิบแปดปีเมื่อเสร็จสิ้นภารกิจจากการสมรสการแต่งงานเรียบร้อยแล้วท่านนบีมุฮัมมัด ก็ได้ทำหน้าที่ในการดูแลกิจการของท่านหญิงค่อดีญะฮ์ได้อยู่กินกับนางอย่างมีความสุขและมีบุตรหลายคนนะครับโดยเฉพาะมีบุตรผู้หญิงสี่คนก็คือไซนับรุกยะห์อุมุลกัลซูมฟาติมะห์และมีบุตรชายอีกสามคนนะครับบุตรชายของท่านนบีมุฮัมมัดทั้งหมดเสียชีวิตก็คืออัลกอซิมอัตตอฮิดและอับดุลลอฮ์